สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knights คากันอีกครั้งครับวันนี้มารีวิวอีกหนึ่งตัวละครครับ ในกลุ่มของ Seven Knights ครับ ที่ได้มีการปรับ skill ใหม่จริงๆมันปรับหมดนั่นแหละยกเว้นเดโรนนะครับเพราะเดโรนมันไป เป็นหัวหน้าเด็กโขงแล้วครับ ดี เค นะครับ Dark Knight จะมี Seven Knights ตัวใหม่เข้ามาครับ อ่านั่นก็คือนี่ครับสไปค์ครับผม อ่า Awake นะครับมีการปรับ skill ใหม่ครับผมเราไปดูกันดีกว่าครับว่า สไปค์อะเวคปรับใหม่แล้วเป็นยังไงบ้างครับผม ก็มาดูในส่วนของ skill ของสไปค์แล้วกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ passive skill ผม buff กันสถานะให้ทีมทั้งหมดสาม turn ครับอันนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวเองกันการโจมตีทั้งหมดสี่ turn ครับผม เมื่อเดินโจมตีนะครับมากกว่าเลือดที่ตัวเองมีอยู่ครับ จะเหลือเลือดแค่หนึ่งครับผมแล้วก็จะฟื้นฟู เลือดครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จากค่าพลังโจมตีของตัวเองนะครับอันนี้ เคยลองเล่นดูแล้วครับ ลงไปเรือหนึ่งแล้วมันเด้งปุ๊บขึ้นมาเลยครับ <laughs> skill ล่างครับผม โจมตีสามเป้าหมายครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสองฮิตทะลุ buff นะครับตัวนี้ skill บนครับผม ก็โจมตีห้าเป้าหมายครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองฮิตนะครับ มีโอกาส ทำให้ศัตรู ติดสถานะแช่แข็งครับนานสอง turn นะครับ เมื่อน้ำแข็งแตกครับจะทำ damage เพิ่มเติมอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า skill Awake ครับผม ก็โจมตีห้าเป้าหมายครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทะลุ buff effect ครับเพิ่ม fix damage อีก สองพันห้าร้อย ครับ อืมแล้วก็ศัตรูมีโอกาสติดสถานะแช่แข็งครับสอง turn ครับ เมื่อน้ำแข็งแตกครับจะทำ damage เพิ่มอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมถือว่า ดีก็ดีอยู่แล้วสไป อย่างน้อยก็ลงลงไปยืนกันสถานะนะครับอืมเราไปดูแอนิเมชัน skill กันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับเปลี่ยนไปหรือเปล่า ตีธรรมดาครับผม ติดขี้จ้ะ สับเบิ้ลเลยครับ skill ล่างครับผมอืมนี่ครับ skill บนครับผม โดด หมุนตัวจามหัวกันเลยทีเดียว แล้วก็ skill Awake ครับผมเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแอนิเมชันแต่อย่างใดครับผม ปรับแค่ skill นะครับ เหมือนเดิมครับสไปครับไปได้ทุกที่อยู่แล้วครับ <laughs> ไปทุกทุกที่ทุกเวลาครับแต่ว่ามากับผมนี่ไป arena ครับผมไป มาครับลุยครับผม โอ้เจอทีมนี้ครับ เดลโลน เดลโลนสี่สิบหกแล้วเว้ย <laughs> บ้าเอ้ย แล้วฝั่งนู้นก็หมุนกระป๋องลั่นครับผม อืม นิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังอยู่นี่ครับกลางโลกครับไม่ไหวครับ เดี๋ยวโลนเห็นไม่ได้ครับสับเลยครับผม สับเจฟครับผม โอ้โหล่วงครับเจฟผม หมุนตัวเลยทีเดียว เจอลิงตีกระบาลทีนึงครับเอาเลยครับ ตัวไหนหงายวะอ่ะอ่ะเอเลียนลงวะเอเลียนลงวะ โอ้ดูดิดูดิดูดิทำอะไรสักอย่างดูดิ <laughs> ไม่ได้ละ เจอสารใบใส่น่าจะไม่ติดครับเพราะมีสไปครับนั่นแหละนิดหน่อยเอาวะ ไอรีนใส่ก็แล้วครับ ไอ้แน่ ยังไม่ลงอีกยังไม่ลง อือหืออือหือดูดิ โอ้ชิบหายแล้วครับโดนลดเลือดครับ โดนลดเลือดไม่พอสับคืนครับผม ไงสไป โอ้สไปโดนต่อยครับผม แล้วเดี๋ยวโลนฝั่งนู้นโอ้โหเอาเวกเลยครับ พี่ดีเร่งเธอหน่อยลูกพี่ดี พี่ดี อือหือไอรีเราใส่ก่อนครับ นี่แน่ อือหืออือหือ ลงไหมลงไหม อ่ามีตัวลงเอามีตีตีตีช็อตว่ะตีช็อตอยู่ตีช็อตอยู่ตีช็อตอยู่พี่ดีพี่ดี โอ้ย ไม่ skill ล่างวะโอ้ยมีไทยวะยังพี่ดีผมอยู่พี่ดีผมยังอยู่พี่ดีผมยังอยู่เอาละครับไอรีนผมปล่อยนกแล้วครับผม โฉบเลยน้อง นี่ไง ไงล่ะ อือยังอยู่ เอานี่ไงพี่ดีเสียบมาเลยล่วงครับอืมไงล่ะ อือ ลุ้นพี่ดีครับ ไม่ได้ลุ้นสไปรีวิวสไปครับแต่ลุ้นพี่ดีนะครับ มาครับลุยต่อครับผม อือหือเจอทีมนี้โอ้โหยอนฮียิง จะล่วงแล้วผม เมอร์คิวรี่อัดครับเรียบร้อยครับผม โอ้โหล่วงเลยครับลูดี้ผมยังไม่ทำอะไรครับผมโดนไปละ โอ้ย บ้าเอ้ยเจอลิงครับขอตีบานดีครับหมาไม่คุยเลยนะซัดก่อนซัดซัดเอาซัดเอาครับ อือหือน้องลิน ยอนฮียิงทีครับ อือหือล่วงครับสองตัวเลยทีเดียว อือหือตอนนี้ครับไอลินสไลด์มากระจัดเลยครับ เอาคืนครับผม อือหือดู ดู ยัง อือหือ เรียบร้อยครับ นี่ครับเอาคืนไว้เอาคืนไว้ ติดติดสตันไว้ติดสตันลิงขอทุบ กับบานทีสิ ล่วงไปสองโอ้โหแล้วดึงดาวลงมาแบบนี้ จะรอดไหมวะเนี่ย โอ้โหยังอยู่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 ต่อไปยัง อยู่เว้ย นี่ใครตายไหม ยังฟื้นอีก ยังฟื้นอีก โอ้โหแล้วโดนแบบนี้ครับ เร่งเทิร์นไหมเนี่ย ลิงว่าไงลิงว่าไง ลิงว่าไงนี่ครับขอทุบทีครับผม ไทโอเหรอ นี่เอาให้หมดครับเอาให้หมดอย่าให้อย่าให้รอดครับผมอย่าให้รอด โอ้โหแล้วโดน skill นี้เข้าไปน่าจะไม่รอดครับดูแล้ว อือลิงเรา หายสามครับแล้วตีออกมาแล้วครับ ไอรีนฟื้นครับผมเพิ่งหลับครับเพิ่งตื่นครับผมโดดมา อืมต่อไปครับ อือ ultimate awake ครับผมอุ้ยไม่ทันแล้วชิบหาย อือโอ้ยเลือดเด้งเลือดเด้งว่ะเลือดเด้งว่ะเลือดเด้งว่ะ เลือดเด้งว่ะเลือดเด้งเอาละมามามา เอ้ย ชนะสักทีเลย อือหือแล้วก็ขออีกทีครับสับหัวด้วย นี่ไง นี่นี่ยังไม่ตายวะ อือหือ แหม ก็ตามนี้ครับสำหรับสไปค์อะเวคปรับ skill ใหม่นะผม
때리는 전투였어.
ก็นี่แหละครับสำหรับสไปค์ปรับ skill ใหม่ครับโดยเฉพาะ passive ครับเมื่อเลือดเหลือหนึ่งครับโอ้โหเด้งเลือดขึ้นครับ <laughs> ตามพลังโจมตีของเรานะครับ ก็ถือว่า ดีขึ้นนะครับดีขึ้นนิดหนึ่งสมกับเป็น Seven Knights อยู่แล้วครับ จริงๆมันดีอยู่แล้วแหละตัวนี้นะครับแค่ทำให้มันตายยากขึ้นครับ <laughs> แค่นั้นแหละครับเออเพราะว่า แค่ passive กันสถานะทุกอย่างสาม turn นี่ก็โอเคแล้วครับอ่าแล้วก็สไปก็ไปได้ทุกที่อยู่แล้วครับประกอบกับทีมนะครับไม่ว่าเป็นตีปราสาทลง arena อะไรต่างๆครับไปได้อยู่แล้วครับอันนี้ครับ ก็ตามนี้ครับสำหรับรีวิว แบบกากาของผมครับของที่ใส่ก็กากานะเหมือนเดิมครับ <laughs> ดูกันขำๆแล้วกันครับอย่าซีเรียสครับอันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกคนครับที่ติดตามนะครับ กดไลค์ subscribe กันนะครับ ขอบคุณนะครับเราแอดมินครับ จากแฟนเพจ Seven Knights for Kakao ทุกๆท่านนะครับขอบคุณคุณนันทิกาถานะครับ สำหรับข้อมูลการแปล skill ข้อมูลกิจกรรม ทุกๆตัวละครครับที่ผมนำมาทำคลิปครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับผม